สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับสี่ประตูยกสูง สามจุดศูนย์ M ครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของสี่ประตูรุ่นใหม่เหล่านี้นะครับ ก็วันนี้พาชมคือจุดเด่นของ M เนี่ยครับคุณลูกค้าก็คือถ้าซื้อไปเนี่ยจะได้พิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือตั้งแต่สตาร์ทนอกรถได้หรือว่าใช้รีโมทสตาร์ทได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆคันแล้วก็ภายในนะครับสำหรับตัว M เนี่ยครับก็จะมีไฟหน้านะครับนี่ครับเป็นสวิตช์ออโต้ให้พร้อมนะครับ แอล อี ดี นะครับมีไฟ daylight ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคมเดียวกันเลยครับดีไซน์ใหม่หมดตั้งแต่ กันชนหน้ากระจังหน้านะครับฝากระโปรงแล้วก็จะมีช่องระบายอากาศ Air Curtain ให้นะครับ ตัวนี้คือทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ครับการดีไซน์ก็คือใหม่หมดนะครับ กระจังหน้า Three Dimension นะครับเนี่ยครับก็ สวยงามนะครับแบบนี้เลยนะครับ ครับฝากระโปรงดีไซน์มาใหม่นะครับ สำหรับ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวมุกโดโลไมท์นะครับนะครับ มาดูด้านข้าง ของตัว M ก็คือล้อเนี่ยเป็นล้อปัดเงานะครับ two-tone นะครับขอบ สิบแปด พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ Dueler นะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับโป่งล้อกว้างครับเขียนคำว่า Highlander นะครับปัดน้ำฝนตัวนี้ก็จะเป็น built-in นะครับแล้วก็ อัตโนมัติออโต้ให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับกระจกด้านหน้า ไอ อาร์ Cut นะครับลดแสง ยู วี นะครับแล้วก็กล้อง เอ ดี เอ เอส นั้นเป็นกล้อง สาม ดี นะครับมีไล่ฝ้านะครับก็คือมุมมองเนี่ยกว้างกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมนะครับตัวนี้ครับ มาดูด้านข้างตัวรถก็จะมีบันไดข้างสีบรอนซ์นะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นมือจับโครเมียมนะครับแล้วก็ ด้านข้างกระจกด้านข้างจะมี บี เอส เอ็ม ให้นะครับไฟเป็นจุดอับสายตานะครับมีการขโมย กุญแจ keyless นะครับ พาชมภายในรถนะครับ ก็ภายในก็ดีไซน์มาใหม่นะครับเป็นแบบมิอุระดีไซน์นะครับมีลายกราฟิกนะครับแผงข้างเป็นหนังนะครับพักแขนดำเงานะครับคอนโซลดำนะครับบุนุ่มอย่างดีนะครับ นี่ครับก็ดีไซน์มาใหม่สวยงาม มีจอสัมผัส เก้า นิ้วนะครับตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี ซี นะครับแล้วก็รู้องศาของรถตัวนี้มีได้เลยนะครับมีมาพร้อมเลยนะครับ Air Auto นะครับ Push Start นะครับ เอ บี เอส Airbag หก ใบนะครับมีมาพร้อมนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับมี Shift Lock นะครับมาพร้อมเลยนะครับตัวนี้ครับ มาชมที่ตัวเบาะนะครับ เบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับ Coolmax นะครับดีไซน์มาใหม่นะครับ เนี่ยครับถ้าคุณลูกค้าซื้อตัวนี้นะครับแล้วก็เพดานตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ นะครับไฟส่องแผนที่นะครับของเก็บแว่นมี เลยนะ มาดูตอน ช่วงสี่ประตูด้านหลังนะครับ นี่ครับก็ภายในก็ดีไซน์มาใหม่นะครับสวยงามนะครับมือจับที่ขึ้นจะเป็นสีดำเพดานดำนะครับลำโพง tweeter มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ที่คอนโซลกลางก็จะมีแอร์ให้นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ให้นะครับสะดวกสบายแล้วครับแล้วก็เย็นทั้งคันนะครับคันนี้ครับ มาดูด้านท้ายของตัวรถนะครับของตัวใหม่นี้นะครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับดีไซน์มาใหม่นะครับนี่ครับ Triple Armor แอล อี ดี นะครับฝาท้ายดีไซน์มาใหม่นะครับ แล้วก็มีกันชนท้ายนะครับนี่ครับ Built-in นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด ด้านหน้า สี่ จุดนะครับทั้งหมด แปด จุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมือจับโครเมียมพร้อมกล้องหลังนะครับ built-in มาเลยครับแล้วก็ชัดกว่าเดิมนะครับจุดเด่นก็คือมีตัว M นะครับเป็นสีทองๆตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับตัวนี้ครับ ด้านขวารถนะ ก็พาชมล้ออีกครั้งหนึ่งครับเป็นล้อ ปัดเงานะครับสวยงามนะครับ เนี่ยครับ หกก้านนะครับน็อตล้อหกตัวนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมีไล่ฝ้าหลังนะครับ นี่ครับมือจับโครเมียมนะครับบันไดข้างมีมาพร้อมเลยนะครับ พาชมด้านผู้ขับขี่นะครับ แผงข้างก็จะมีนะครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับลายกราฟิก พักแขนเป็นหนังนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแป้นจะเป็นดำเงานะครับมีพับกระจกด้านข้างให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูที่เบาะนะครับผู้ขับขี่จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับ แล้วก็มาชมที่พวงมาลัยครับดีไซน์มาใหม่นะครับตัวนี้ก็พร้อม multifunction cruise control แบบ adaptive นะครับพร้อม paddle shift มีให้นะครับแล้วก็มาตรวัดแบบ เอ็ม ไอ ดี เจ็ด นิ้วนะครับตัวนี้จะ sync กับหน้าจอกลางนะครับตัวนี้ครับ นะครับนี่ก็พาชมนะครับมี auto stop start การลื่นไถลนะครับ ปุ่มปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับมีให้พร้อมเลยนะครับ นี่ครับกระจกด้านข้างเป็น two-tone มีไฟเลี้ยวให้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับก็เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึกอีซูซุออนไลน์ YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ